เลยแบบก็เข้าไปตอบในนั้น เออ ตอบว่าเอ้ยมันไม่น่าจะต่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มีพี่หนึ่งที่แบบเขาดูมีอายุแล้วแหละเขาก็มาคุยแชทส่วนตัวกู
อืม
เออเขาก็บอกว่าข้อมูลเนี่ย ที่เห็นเนี่ยโหแม่งไล่ยาวตั้งแต่แบบ เริ่มต้นจาก ยุคดิจิตอลเนี่ย IBM เป็นผู้คิดค้นแล้วเอาสัญญาณแบบว่าที่มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้เป็นศูนย์กับหนึ่งคือแบบ น้ำมาเยอะมากเว้ย
เออ
เออสุดท้ายเขาบอกว่าข้อมูลที่เห็นว่าเป็นศูนย์หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ศูนย์หนึ่งเว้ย เออ มันมีเรื่องของการที่แบบว่า อะไรวะข้อมูลที่บ่งบอกว่าสัญญาณเสียงเนี่ยคือแผ่นซ้ายแผ่นขวาอะไรเงี้ยกูก็เอ้าไอ้เหี้ยก็แผ่นซ้ายแผ่นขวามันก็ต้องเป็นศูนย์หนึ่งอยู่ดีป่ะวะที่มันจะบอกว่าเป็นซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือกูบอกคร่าวๆว่า ไอ้ข้อมูล audio ที่มึงฟังอยู่เนี่ย มันอยู่ในรูปแบบของมาตรฐาน PCM Pulse Code Modulate ก็คือมึงแบ่งซอยเป็น
อืม อืม
sampling rate กับ bit depth
อืม
ถูกป่ะ แต่ไอ้เรื่องของการเก็บข้อมูล header พวกข้อมูลอันเนี้ย channel เนี้ยมันอยู่ทางซ้าย channel เนี้ยอยู่ทางขวาอันเนี้ย กูไม่รู้กูก็เลยอยากจะมาถามมึงว่า ในหลักการ transfer data หรือการอ่าน data ของคอมพิวเตอร์อ่ะมันจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ข้อมูลเสียงเนี่ย มันถูกระบุ ว่ามันเป็นซ้ายหรือมันเป็นขวา อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นข้อมูลที่มัน
อืม
ต้อง decode เป็น PCM หรือเป็นอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันรู้ได้ยังไงวะ
เออ คือถ้ากรณี PCM อ่ะ ถ้ากรณี PCM อ่ะ มันต้องถูก มึงจะเห็นว่ามันไม่มีไฟล์ .สกุล .pcm ถูกป่ะ มันไม่มีมันไอ
อืม
PCM มันเป็นหลักการมันเป็นหลักการ
มันเป็น
มันต้องถูกเอาไอตัวข้อมูลชุดเนี้ยถูกเอามามัดเป็นก้อนก่อน
อืม
มัดเป็นก้อนเป็นคอนเทนใส่คอนเทนเนอร์ใส่ภาชนะแล้ว
อืม อืม
ตั้งชื่อว่าภาชนะอะไร เช่น wave file WAA WAV
อืม อืม
หรือ if
อืม
AIFF ของ Apple อ่ะ
อืม
แล้ว Apple อ่ะ
อืม
มันมีไฟล์ตัวใหม่ที่กูชอบมากนะ ชื่อ Core Audio Format CAF เหตุผลที่มันทำมาซ้ำกันอ่ะ มันไม่ได้ซ้ำหรอกเพราะว่า AIFF เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ยุค 80 แล้ว
อืม
ตั้งแต่ยุคที่มันมี Mac ใหม่ๆหรือว่ากูไม่แน่ใจเรื่องเวลานะ แต่ว่ามันเก่าพูดง่ายๆแล้ว Apple มันรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะติดข้อจำกัด มันก็เลยทำขยายขอบเขต ด้วยชื่อใหม่สกุลใหม่ไปเลย
อืม
แล้วไอ้ก้อนเนี้ยมึงจะสังเกตว่าพวกเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้สตรีมมิ่ง
อืม อืม
คือ ไอ้เวลามึงส่งให้ปลายทางอ่ะเขาต้องโหลดไปทั้งก้อนก่อน
อืม
โหลดไปทั้งก้อนก่อนแล้วโปรแกรมปลายทางตัวอ่านน่ะจะคอยถอดรหัสมันด้วย header นี่แหละว่าเป็นไฟล์ใช้
อืม
sampling rate bit depth อะไรใช้มีแยกกี่ channel เพราะบางทีมันเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันเป็น surround อีกนะ
อืม อืม
ถึงแม้ว่า surround มันจะมีการเข้ารหัสสมมติถ้าเข้ารหัสเป็น Dolby อะไรของอันนี้ก็อีกอันหนึ่งแต่ว่า
อืม
พูดถึง PCM เนี่ย มันถอดด้วยโปรแกรมปลายทาง แล้วเขาจะคลี่ออกมาเป็นก้อนเลยมึงถึงเห็นที่โปรแกรมทำเพลงมันจะ
อืม
เวลามึง อะไรอะโหลดไอตัวเวไอตัวไฟล์ลงไปอะ มันจะคลี่มาให้มึงดูเลย
อืม
แต่พวกนี้มันใช้สตรีมมิ่งไม่ได้ มึงสังเกตว่าตอนที่มึง
อืม
ตอนส่งออกจากโปรแกรมทำเพลงอะมันจะถามมึงว่ามึงจะเอาไฟล์ที่มันเป็น compress ไอ้ lossy อะเพื่อทำสตรีมมิ่งด้วยหรือเปล่า
อืม อืม
บางโปรแกรมมันถาม
อืม
มึงเห็นจ้ะ
กูยังไม่เคยเจอเพราะกูใช้แค่ Logic ไง
อ๋อ รู้สึก Logic ก็ถามนะไอตัวไอ M A อะไรอะ M4A อะ ที่มันเป็น MP สกุล M4A ก็คือ MP4 audio อะ
กู กูติ๊กแค่เป็น wave เฉย
เออ แต่กูจะบอกว่าวิธีการคิดอะวิธีคิดอะ
ๆอืม
มันก็จะประมาณนี้แหละ
อืม
คือถ้าไม่ใช่ stream ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะสตรีมมิ่งไม่ได้ ถ้าสตรีมมิ่งก็จะส่งค่อยๆส่งทยอยส่งแบบ real time
อืม
เออ นั่นแหละ ก็คือไฟล์ชุดนี้เป็นอย่างนี้แหละ มันก็เลยจะเก็บกี่ channel ซ้ายขวา หรือจะเป็น mono หรือจะเป็น multi channel ก็จะเก็บไว้ในก้อนเดียวกันแล้วส่งไป
อืม ก็คือสรุปแล้วเนี่ยไอการที่มันสามารถแยกรู้ได้ว่าเสียงเนี่ยมันเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือมันเก็บไว้ในสิ่งที่เรียกว่าไฟล์ format ที
ใช่
เออ
ตัว header ของไฟล์ format มันจะบอก
ซึ่งไฟล์
เออ
แต่มันก็จะบอกว่าไอเนี่ยแม่งอยู่ channel ซ้ายอยู่ channel ขวาถอดรหัสเป็นแบบ PCM
เออ
ถอดรหัสเป็น P3 หรือเป็น AC3 หรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกอย่างมันอยู่ที่ไฟล์ format ที่มันจะเป็นตัวคอยบอกถูกปะ
ใช่ใช่ถูกถูก
อืมซึ่งไฟล์ format เนี้ยมันก็คือเก็บในรูปแบบของ01อยู่ดีถูกไหม
ถูก
ซึ่งแบบ ไอพี่คนเนี้ยคือเขาเหมือนกับเขามองแค่ว่าเสียงเนี่ย ที่เป็นแบบ PCM อ่ะก็คือมี sampling rate กับ bit depth เนี่ยอันนี้คือ01
อืม
แต่นอกนั้นไอ้ไม่ใช่01มันมีอะไรมากกว่านั้นอะไร
อืม
กูจะอธิบายกับคนแบบนี้ยังไงดีวะ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากนะ คือตั้งแต่20 ปีที่แล้วที่กูเพิ่งเรียนจบมาไม่เรียนไม่จบยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำอ่ะ คนแม่งก็สงสัยแม่งก็ถามแม่งก็คุยกัน
เออ
แล้วกูต้องบอกว่าแม้แต่คนที่เป็นอาจารย์น่ะอาจารย์กูเองเลยเงี้ย
อืม
เขาก็มีจินตนาการบางอย่างเกี่ยวกับพวกนี้นะ
อืมอืม
คือทั้งที่ดิจิตอลมันเป็นตัวเลขกับสุดท้ายที่สุดแล้วอะ แต่ว่าไอ้ขั้นตอนการ
ใช่
reconstruct อะขั้นตอนการที่ตัว sound card หรือตัว DAC อะมันจะ construct เป็น analog อะ อันนี้แหละ
อืม
อันนี้แหละมึงไปจิ้นนะ <laughs> มึงไปจิ้นเอาเลย ว่าของมึงดีกว่ายังไง แต่ถึงสุดท้ายมันมีวิธีวัดอยู่ มันมีวิธีวัดพวก noise ที่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการอะ ยกตัวอย่างเช่น
เออ
มัน ไอไฟล์แบบ 24 บิตเอาง่ายๆ 24 บิต 32 บิต หรือ 16 บิตอย่างเงี้ย
อืม
มันมีน้อยที่น้อยกว่า
อืม
เพราะที่มันน้อยกว่าแล้วมันห่วยกว่า เพราะว่า noise ของการที่มันเป็น step อะ มันเยอะกว่าอธิบายยังไง
อืม
พอมันเป็น PCM อะ แล้วมันใช้การสร้าง
อืม
step ของตัว แต่ของแต่ละ sample ใช่ป่ะมึงจินตนาการออกใช่ไหม
อืม
ไอ้ step เนี่ยไอ้
อืมอืม
step เนี่ยยิ่ง sampling rate เยอะยิ่ง bit depth เยอะมันจะเนียนมันก็เนียนกว่าไอ้ความเนียนกว่าก็คือน้อยน้อยที่เกิดขึ้นจากกระบวนการนี้มันน้อยกว่า
อืม อืม
เออมันเลยอันนี้มันชัดเจนมากมันวิทยาศาสตร์คือ bit สูงกว่า มันก็จะมีความเนียนสูงกว่า แต่ถ้าซอสอัดมาห่วย
อืม
bit สูงก็ไม่ช่วยอันนี้มันก็รู้อยู่แล้วถูกป่ะ ถ้าซอสมี
อืมใช่
noise เยอะจาก analog noise อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละก็มีหลายหลายหลายกรณีแต่ว่า กระบวนการที่เป็นดิจิตอลล้วนๆเนี่ย มันเป๊ะ ใช้มโนไม่ได้หรอกมันต้องถ้าเป็นมโนตัวฝั่งอนาล็อกดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือกูว่าคนพวกเนี้ยคือคุ้นชินกับ เขาเรียกว่าอะไรกับระบบอนาล็อกไงเช่นแบบอนาล็อกเนี่ย ต่อให้มึงเล่นเพลงเดียวกันแต่มึงเปลี่ยนแค่สายอ่ะ เออเสียงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยกูเชื่อนะว่าสายมีผลต่อเสียงถึงแม้มันจะฟังยากแต่มันก็อธิบายได้
อืม
เออสายมันมีเรื่องของความต้านทานมันมีเรื่องของ
อืม
ค่าเก็บประจุในสายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งค่าเก็บประจุที่มันระหว่างตัวเส้นสัญญาณกับ
อืม
ground อ่ะมันต่อขนานกันยาวๆเงี้ยมันมีค่าเป็นแบบหน่วยพิโคฟารัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันมีอยู่เว้ย
อืม
แล้วก็ แต่แม่งแบบไอ้เหี้ยความเป็นดิจิตอลเนี่ย01อ่ะ01ไปถึงปลายทางแล้วแม่งเป็นข้อมูล01เหมือนกันเป๊ะอะไรเงี้ย แล้วมึงจะอธิบายยังไงวะคือกูพยายามหาแบบเหตุผลที่สุดแล้วนะที่แม่งแบบ ที่เสียงจะเปลี่ยนได้ในระบบดิจิตอลเนี่ยมันคือ jitter เว้ย
อืม
เออ คือ jitter เนี่ย
อืม
มันก็คือการที่มึงแบบเหมือนมึงเปิด metronome แล้วมึงมือกลองมึงตีไม่ตรง metronome อ่ะ
อืม
เออมันความเหลื่อมอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันไปส่งผลทำให้ sampling point ของระบบ PCM มันเพี้ยน
อืม
อืม คือพอเพี้ยนปุ๊บพอแม่งแปลงออกมาปุ๊บ waveform นั่นก็เพี้ยน แต่แม่งเพี้ยนในระดับที่หูคนแม่งจับได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
หรือต่อให้แม่งเพี้ยนเยอะจริงๆวิธีการที่จะแก้เพี้ยนมึงไม่ใช่แก้ด้วยสายแลนน่ะมึงต้องไปแก้ที่ระบบ
อืม
clock ของมันน่ะว่ามึงออกแบบด้วยแบบไหนเออ มันจะมีพวกระบบที่แม่งแบบใช้เป็น crystal oscillator หรือว่าใช้เป็นพวก
อืม
phase lock loop อะไรเงี้ยคือมึงต้องไปแก้ระดับนั้นเออแล้วมึงต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางในการแบบ
อืม
ในการ scope ดูสัญญาณน่ะเออ
อืม ใช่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 
นั่นแหละ กูแม่งแบบ ไอ้เหี้ย
พูด พูดถึงสายแพงพูดถึงสายแพงกู